วันนี้ว่างเว้นจาก การทำบทภาคซีรีส์จีน ก็เลยจะ ผัดหน่อไม้ใส่ไก่ ใส่ใบยี่หร่าและใบกะเพรา ซึ่งเป็นอาหารประจำตระกูลของเรา ชอบกันทุกคน แม่ของเรายังชอบเลยวันนี้นางยังหุ้นมาสี่สิบบาท อืม นี่คือ พริกแห้งกระเทียมสองอย่างเท่านั้นตำให้ละเอียดมากไม่ได้ เพราะว่าเมื่อยมือ เอาแค่นี้แหละ ใส่ลงไป อ่า ผัดให้หอมสักนิด มีแค่กระเทียมกับพริกแห้ง นะจ๊ะ อืม ผัดไป ให้หอมหอมสักนิด ไปเลย ไก่ ไก่นี่รวนแล้ว มีน้ำหน่อยนึงไม่เป็นไร ไก่รวนมาบ้างแล้ว มีน้ำขลุกขลิกไม่เป็นไรนะจ๊ะ น้ำขลุกขลิกก็เร่งไฟ นี่ มีอะไรไปมั่งแล้ว กระเทียม พริกแห้ง ไก่ กินหมูก็ได้นะ แต่แล้วว่าไก่มันแซ่บดิ หมูแพง <laughs> โอเค ในนี้มีอะไรมั่ง หน่อไม้จืด นี่เป็นหน่อไม้จืดนะที่ยาวๆแล้วเป็นปี๊บเข้ามาหั่น ผงปรุงรส น้ำมันหอย น้ำตาล ซอส ใส่ลงไป อืม แล้วก็ผัด ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยนะ แต่อย่างว่า วันนี้แม่เราหุ้นด้วย ทั้งแปดสิบแล้ว เห็นไม่เผ็ดเราโอ้โห นางบ่นฉันเสียชีวิตได้เลย แต่ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยแซ่บ ไฟไม่ร้อนแรง โอเค อืม ไฟนิดนึง เหมือนข้างบ้านจะคุยกันแล้ว หอมอะไรเจ้าเธอ ว้า หอมผัดหน่อไม้ใส่ ใบยี่หร่าชนิดแหละ มีใบกะเพราด้วยนะ ยี่หร่าร้อนแรงกะเพราเร่าร้อน สองอย่างผสมผสมกันเฮ้ย อ้าวผักเขาอยู่ไหนล่ะทีนี้ เดี๋ยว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  ไก่มันก็จะสุกแล้ว ตายแล้วผักไม่ยอมมา พี่ชมจ๋าเดี๋ยวเดินไปเอาผักให้ฉันแป๊บหนึ่งนะ <laughs> นี่ทำไมไม่มา นี่ปะโถ ไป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  ทั้งยี่หร่าทั้งกะเพราจ้าร้อนแรงและเร่าร้อนใส่ลงไป นี่ อย่าให้หวานนำนะ เค็มๆเผ็ดๆหวานหวานที่สาม อืม ไม้ดองรู้ว่าไม่ค่อยเข้ากันอ่ะ อืม อืมเอาละน่าจะได้ที่แล้วแหละ รสชาติก็อาจจะเติมเค็มเติมหวานนิดนึง สองอย่างเองเผ็ดไม่ต้องเติมแล้ว ผัดหน่อไม้ใส่ไก่ใส่ใบยี่หร่าและใบกะเพรา ก็เรียบร้อย เป็นไงหอมไหมจ๊ะ โอเคนะจ๊ะทำทานกันง่ายๆจ้า สวัสดีจ้าอย่าลืมช่องเทพนะจ๊ะชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ <laughs> ขอบคุณครับ